สวัสดีครับ พบกับรายการ PlayfulRide วันนี้นะครับ เราอยู่กับรถ Beneli Imperiale 400 ในพิกัด 400 cc เนี่ยได้ถึงรถคลาสสิกขนาดนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัว Imperiale 400 เนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ตัว Imperiale 400 นะครับมีความจุอยู่ที่ 373 cc 19 แรงม้านะครับถังน้ำมันบรรจุ 12 ลิตรนะฮะ 12 ลิตรเนี่ย 200 กิโลเมตรนี่สบายเลยนะครับ 1 ถัง ระบบเกียร์ 5 speed นะครับทำความเร็ว top speed อยู่ประมาณ 140 นะครับ ขึ้นอยู่กับน้ำหนักของผู้ขี่ ระบบเบรกครับ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเป็นจานดิสนะครับ ก็ให้การหยุดที่พอดีสำหรับรถพิกัดนี้นะฮะ และยังมีระบบ ABS นะครับที่มาช่วยให้ปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ความพิเศษของรถ Imperiale 400 คันนี้นะครับ เป็นรถที่ผลิตออกมาเพื่อฉลอง 109 ปีของ Beneli นะฮะ ซึ่งแต่รถแต่ละคันเนี่ยก็จะมีเพจแปะอยู่นะครับว่าคันนี้เป็นคันที่เท่าไหร่นะครับใน 109 คันนั้น จุดเด่นของรถคันนี้นะครับ ก็รูปทรงภายนอกนะครับ เป็นรถคลาสสิกนะครับ ที่มีพิกัดแค่ 400 cc นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ จุดหลักๆของตัวรถเนี่ยที่ชัดเจนคือตัวถังน้ำมันนะครับ ออกแบบมาได้สวยงามนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ มีไฟตากลมสไตล์คลาสสิกนะครับ แล้วก็มีเบาะคนซ้อนและคนนั่งเนี่ยที่แยกกันนะครับหน้าจอนะครับเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลนะครับกึ่งอนาล็อกมี 2 อันนะครับ ซ้ายขวาบอกความเร็วนะครับ แล้วก็บอกรอบ แล้วก็มีเกจวัดน้ำมันตรงกลาง แถมมีตัวเลขบอกเกียร์ด้วยนะครับ เพียงพอกับการใช้งานสำหรับผู้ใช้งานทั่วไปนะครับ จากการที่ผมได้ไปลองขับขี่มานะครับ feeling ของการขับขี่เนี่ยคันเร่งนะครับไม่ปูดปาร์ตนะครับ เหมาะสำหรับการขี่แบบชิลๆนะการเลี้ยวนะครับด้วยระบบแฮนด์นะครับ ด้วยแฮนด์ที่เขาทำมานะครับ ไม่กว้างมากนะครับ แล้วก็ไม่แคบเกินไปทำให้การเลี้ยวเนี่ยค่อนข้างควบคุมได้ง่ายนะฮะซึ่งระบบเบรกหน้าหลังเนี่ยค่อนข้างมั่นใจนะครับ ด้วยตัวรถที่เขาไม่ได้มีความเร็วมากมายนะระบบเบรกแค่นี้ก็เอาอยู่นะครับ ทั้งเบรกหน้าและเบรกหลังเลยนะครับ ความสูงของเบาะเนี่ยอาจจะดูว่าสูงไปหน่อยนะครับ เพราะด้วยตัวของเบาะเนี่ย ด้านเบาะเนี่ยมันกว้างนะครับ มันทำให้ถ่างขาผู้ขี่นะครับ ใครที่ความสูงไม่ได้สูงมากเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ารถมันสูงนะครับ อาจจะต้องเขย่งหน่อย ผมความสูงอยู่ประมาณ 170 นะครับ ก็วางไม่เต็มเท้านะฮะ ถ้าเกิดว่าใครที่ตัวที่สูงน้อยกว่าผมนิดนึงนะครับ ก็อาจจะต้องใช้เทคนิคในการยืนนะครับแล้วก็ balance รถนิดหน่อยนะครับ ระบบช่วงล่างที่ผมขับขี่มานะครับ ทั้งทางขรุขระนะครับ ถนนเรียบนะฮะถนนลูกรังนะครับ โช้คหน้าทำงานได้ดีนะครับ ซับแรงได้เป็นอย่างดี ส่วนโช้คหลังผมว่ามันแข็งไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าโช้คหลังเนี่ยสามารถปรับได้ 5 ระดับนะครับ ส่วนคันนี้นะครับ ปรับไว้ระดับต่ำสุด แต่ว่าก็ยังแข็งอยู่ดีนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครใช้งานไม่ได้ขี่เร็วมากนะครับ ก็โอเค แต่ถ้าเกิดว่าใครขี่ที่ความเร็วสูงหน่อยนะครับ โช้คหลังนะครับ อาจจะไม่ได้ตอบสนองได้ดีเท่านะครับ ก็ถ้าเปลี่ยนเป็นของแต่งได้รถก็จะขี่ได้ดีขึ้นนะครับ ในการขี่รถติดๆนะครับ ก็ผมมองว่าซอกแซกได้ดีนะครับ แต่ด้วยกำลังของเครื่องยนต์เนี่ยที่มีแค่ 19 แรงม้านะครับ ก็อาจจะพาตัวรถที่มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะเนี่ย ไปได้ช้านะครับ จังหวะแซงเนี่ยก็อาจจะต้องเปิดคันเร่งเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าในทางโล่งๆขี่ไหลๆเนี่ยก็ รถทำงานได้ดีครับ ในการทำ top speed นะครับ รอบเครื่องก็ค่อนข้างขึ้นช้านะครับ รอบจะไปตัดอยู่ที่ 7,000 รอบนะครับ ใครที่เคยขี่รถรอบสูงๆมาเนี่ย ต้องปรับตัวนิดนึงนะครับ เพราะรอบค่อนข้างหมดไวนะฮะ ระบบมี 5 เกียร์เนี่ย ที่เกียร์ 5 ที่รอบประมาณ 6 6,500 หรือ 7,000 เนี่ยความเร็วทำได้อยู่ประมาณ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ด้วยช่วงล่างที่อาจจะไม่ได้รองรับมากนะครับทำให้การขี่ด้วยความเร็วสูงเนี่ยค่อนข้างอันตรายนิดนึงนะครับ Beneli Imperiale 400 คันนี้นะครับ เหมาะกับทุกๆ คนนะครับ ที่ไม่ได้ใช้ความเร็วมากนะครับ ขี่เรื่อยๆ ขี่ชิวๆนะครับ ในราคา 139,000 เนี่ยนะฮะเขาให้มาขนาดนี้นะครับ ผมว่าเป็นรถที่น่าขี่คันหนึ่งเลยนะครับ ส่วนใครที่สนใจรถนะครับ Imperiale 400 เนี่ยสามารถเข้ามาดูได้ที่ Beneli พระราม 5 นะครับ หรือ inbox เข้ามาในเพจได้เลย และโปรโมชั่นตอนนี้นะครับสำหรับ Imperiale 400 นะครับ มีระบบช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็รับประกันตัวเครื่องยนต์เนี่ย 3 ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับ โปรโมชั่นดีขนาดนี้นะครับ อย่าลืมแวะมาดูนะครับ Imperiale 400 สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ฝากเพจ PlayfulRide นะครับ ทั้ง YouTube Channel นะครับ แล้วก็เพจ Facebook ด้วยนะครับ วันนี้ลำลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ